วันนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ คนแปลกหน้าคนหนึ่ง <laughs>
เหี้ย
อยู่วันนี้ชื่ออะไรครับ
กูขับได้ไป
ชื่ออะไร
อ่านก็อ่านชื่อสิครับ
ชื่ออะไร
อ๋อ
หน้าตาโคตรตลกชิบ
อ๋อ ว่าชื่ออาแปะนะ
อ๋อสวัสดี <laughs> ดีมาก <laughs> พอแล้วไปหาตัดไม้วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรั่ว
รอด
เออ
โอ้ต้องให้แก้มุกแล้ว เรามาโยโย่กันเรามาโยโย่กัน ตัดมันละ
เอา
ว่าจะตัดไม้ก่อนนะหรือจะเพิ่งมาตัด
อุตส่าห์เอาต้นนี้ เอาคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบแต่เราไม่ได้พูดนะ
แต่ผมก็ไม่พูดนะ
อ๋อ เออ รอ
กูละขี้เกียจตัด
โอ้โยโย โอเค
ผมจะตัด
มีช่องไหมครับนี่มีช่องไหม
มีครับแต่ก็อย่าติดตามผมแล้วกันเพราะ
ทำไม
ผมไม่ลงคลิปหาเลยนะ
เผื่อลงคลิปไง
เดี๋ยวผมตอบแชทก็ได้นะ
ลงคลิปแล้วคุณจะไปค้ำให้ดู
ผมจะพิมพ์ลิงก์ ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้ นะครับ
เออ
พอดีผมไม่ใช่เพื่อนคนนี้นะผมเป็นพี่รุ่นพี่
เออแต่ไม่นับถือเป็นพี่เว้ยเออเราเล่นเราเล่น
อ้าวเฮ้ยทำไมมึงไม่ตัดต้นไม้วะ
กูตัดอยู่นี่ไง
มึงไม่ตัดไม้ขาวไอ้เหี้ย
ตัดไม้โอ๊กเนี่ยหนูตัดไม้โอ๊ก
มึงอะมาตัดไม้กูเหี้ย
นั่นไงนึกว่าจะไม่พูดอี
อยู่ครับผมพูดเรื่องหยาบผมไม่พูดคำหยาบหรอกครับ
นั่นไง
อันนั้นเผลอตัวไปนะครับ
แต่ก่อนหนูก็ไม่เห็นพี่พูดป่ะ
ไม่พี่พูดตลอด
อ้าวเหรอ ไม่นะปีที่แล้วพี่มาบ้านหนูพี่ก็ไม่พูดตั้งแต่3 ชาติที่แล้ว
โอ้3 ชาติที่แล้วเลยเหรอ โอ้
เกิดยังก็ไม่รู้ นี่ตรงนี้ไม้เยอะปะนี่
อะไร
ตรงนี้ไม้เยอะ
ไหนวะ มองไม่เห็น
เอามาโคตรไกลเลย
พอดีแป๊ะตาเหลือนะแป๊ะตาเบื่อเอ้ย
เออ มาเลยมาเลยมานี่
กูจะอยู่กับบัวเว้ย เฮ้ยทำไมมัน
เอ้ยแก
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าฆ่า
ทำไม
อย่าฆ่ามัน
อู้นี่ไงตรงนี้มาเยอะ
ไม่นะ
อู้น่าสงสาร
น้องหมู ดูหน่อยเขาฆ่าแก ฆ่าแกรู้ไหม
เออจะรอดูตอนที่พี่ไหมค่ะ
พี่ไม่ฆ่าพี่จะตัดคนเลย
กูจะไปหาเหล็กได้วัดเตอะ
เฮ้ยสร้างบ้านก่อน
เอาตัดไม้ก่อน
สร้างบ้านก่อน
เอา
เฮ้ย ตรงนี้แม่งสวยว่ะ
ตรงไหน
ว้าแม่งอันนี้บ้านพี่อย่ามายุ่ง นะ
ไหน
นะชาวบ้านนี่รักทุกขั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทนโนเทนโนออกไปออกไปชิวชิวชิว ยืมโต๊ะครับด้วย
เอ้ย
โชว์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 
ปิดทีวีเรือเปล่าพูดไปแล้ว เอ้ยอย่ามายุ่งโต๊ะครับค่ะ
หนึ่งสอง
นี่คือสูตรเกียร์ของข้าครับเอาไว้เอาของคนอื่น
หนึ่ง เอ้ยเอา วายวาย
เอ้าทำไมในคอมแม่งทำไมของมัน drop ออกมาวะ
ในคอม
อี
ในคอมยัง
โอ้กูรำคาญนะเฮียไปปิดคอมดิเอ้ยไปปิดทีวีดิเฮีย
เป็นไร
กูร้อนเฮีย
ไอ้สัส
กูร้อน
มาเป็นสิริมงคลในชีวิต แต่พี่น้อง
เขาเดินเสียงดังมากนะครับ
เออ
ตกเคียแตกนะตกเขาเคียแตก
สบายหู
ทำอะไรวะกูร้อนอยู่แล้ว
เอาเหอะ คลิปนี้มันจะอยู่เย็นเป็นสุขหรือว่ามีแบบ คลิปนี้กรุณาใส่หูฟังด้วย
แต่เราก็ไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่หรอก
ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อะนะ
อีหยัง
ได้ยินเหมือนกันนะครับเปิดลำโพงก็ได้
ทำอะไร
ทำอะไรก็ได้ไม่ได้ด่าของใครเลย
เนี่ยอย่าบอกนะว่าจะทำบ้านใต้ดิน
ไม่ ไปหาแหละ
เฮ้ยเอาด้วยวะ
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
เอา
เนี่ย
แทนที่จะเอาโต๊ะคราฟลงมาด้วยมันจะได้สะดวก เอาลงไปให้ไหม
ไม่ต้องการ ไม่ต้องการนะ
โอเค งั้นก็ไปคนละทิศแล้วกัน
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่มีหินเลยวะ ไอ้เหี้ยไม้นางฝอยเลย ใครก็ได้
เฮ้ย หินล่ะ หินนะคะกรุณาออกเสียงให้ถูกหินหออี นอหิน
หออีนะคะ
นี่ไงหินเยอะแยะเลย
นะครับปล่อยให้เข้าไปนะครับเราก็จะมาขุดถ้ำของเราเอง
แค่แพ้ของเราเอง
What the fuck?
แต่แฟก
What the fuck อะไรกับเบกับโบกับเบพูดตาม
ไม่ ทำไมต้องพูดตามด้วย
ก็พ่อของเจ้า อ่ะฮะ
ว่า ไม่มีทาง
ตอนคืน ผมบอกไว้ก่อน ตอนคืนเราจะเปิดศึกกันนะ
บ้าเหรอไม่เอา เสียงเกมปะเนี่ย เออเสียงเกมเฮ้ยพี่เบิร์ดอย่าอุดหนู มันมืด วัดพี่เบิร์ด
อะไรโอ้บ้านเราสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ
โอ้ยอยากแกล้งกัน
นะครับ ก็ปล่อยเขาไป
เอามือ
สุกติปินะครับ
ใจร้าย โอ้ยบัก นี่
บักอะไรครับบักอะไรผมรุ่นพี่นะครับ
เออมือเราไม่เห็นอะไรเลย เคลียร์คน
ครับผมตัดไม้อยู่นะ
ไม่ช่วยกันเลย
ดีนะที่นี่ไม่มีบ่อน้ำถ้ามีบ่อน้ำป่านนี้ขวานกูตกน้ำนะ ไม้ใหญ่กูไม่ตัดไม่เกลียดไม่เคยไม่ตัด
นี่
เฮ้ย มันเริ่มทำได้แล้วงั้นเราต้องไปขัดขวางมัน
ตัด
เฮ้ยอย่า พอดีเอาไปเลยพี่จะ ทำเป็นนั้นอย่ามายุ่งนะเว้ย
โอเค เอาไปเลยใช่ไหม
อ่ะไทยบ้าน เฮ้ยฟักยูบีทมึงหนีเลยเฮีย
เอากำ ก็บอกว่าเอาไปเลยนะ
เอาไปเลยแต่ไม่ได้บอกว่าไปจังหวัดไหนไม่ใช่เหรอ อย่าไป
ก็เอาไปเลย
อย่าไป อย่าเอาไปเลย
แม่งก๋วยเตี๋ยว
อะไรไม่เกี่ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวมันหลอนนะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวบนตีน
นะไอพวกบ้านมงบ้านไม้เนี่ยผมเก่งมากๆเลย อย่ามายุ่งนะเว้ย
นี่วัว
อย่าฆ่าวัว โอ้
ยังเยก
เหี้ย โอ้
สร้างบ้านตรงไหนดีสร้างตรงนี้แล้วกัน
เราทำผิด
ไม่มีการบุกบ้านคนอื่นและโจมตีโอเค
นะมีแต่การเผานะ
วัด ไม่มี
อะไรอันนี้อยู่ในไมน์คราฟไม่ใช่ในชีวิตจริงวัดไม่มีหรือจะสร้างล่ะ อะไร อะไรมุกแค่นี้มึงไม่ขำเหรอวะ แค่นี้บอกว่าง่ายได้ นะได้
เฮ้ยบ้านยาวเกินไปแล้วเปลืองไม้เปลืองไม้
พ่องได้
มันจะมืดแล้วว่ะ
ได้ มืดมนมืดมน หากโลกนี้มีดวงจันทร์เฮ้ย ทำไรวะ
อย่าร้องเพลงได้ไหมมันเหมือนพี่หอนไงไม่รู้
เอ้า
กัน เยี่ยว
ตอนคืนอาแปะจะกลายเป็น อาแปะตากินะครับ นะ
ตลกหน้าพี่อะ
อะไรของกู มันไม่ตลกเลยมันไม่ตลกนะเว้ย คนโดนขำไม่ตลกนะเว้ย มันไม่โดนขำไม่ตลกนะเว้ย
เอ้าคนโดนขำใครจะไปตลกวะ
เหี้ยมันไม่ตลกนะเว้ย โอ้ยมืดชิบหายใครก็ได้ขอเทียนสัก เฮ้ยขอทอส
ทอดทอด
นั่นแหละไม่ได้เล่นนานนะหลัง
เว้นตรงนี้ไว้ประมาณ1 2
3 4 5 6 7 8 9หรือว่าเป็น9
9
ดีนะไม่เจ็บนะเจ็บแล้วยอดนะ เฮ้ยมาเยี่ยมบ้านเนี่ยมีเทียนไหม
<laughs> ถือดาบไว้ก่อนเผื่อทำอะไร เอาไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค
ไปไปไปชิวชิว
มันชิวกันเหรอฮะ
ชี้ชี้
เฮ้ยมันเห็นเขียวๆเหมือนมึงได้เปิดไหมเนี่ย
เปิดอะไรไม่ได้เปิด
ได้เปิดซอมบี้เปล่า
ไม่ เนี่ยมาดูในคลิปได้เลยเอ้ยไม่ต้องมาดูหรอกไม่ต้องมาดู
เย่เอ้าเรามีเทียนแล้วนะครับผม
เอ้ามีได้ไง
เปิดโปรมั้ง
มั่วเหรอ บ้าเหรอพี่ไม่มีโปรหรอกหนูเพิ่งส่งให้พี่
มา
เอ้า พี่ขออันนึง
ไม่
<laughs> ขออันนึง
ชีวิต
ขอหน่อยเดี๋ยวให้ดาบ
ไม่กูมีดาบหินอ้าวมึงโดกูฆ่ามึงอ่ะ
เอาไปคืน
เฮ้ย
อ้าว
ฆ่านะเว้ยดบมา ไอ้ขี้ขโมยดอบ
อ้าว
ดอบ ดอบเดี๋ยวนี้
ก็ได้ อุ้ยอะไรแค่นี้ก็ต้อง อีขี้หวงเอ้ย ไป
เอาแลกกัน
ดู ไม่เอามีแล้ว
ไม่เอากูจะให้แม่งใกล้พังแล้วไป ไปละ
เออไม่เป็นไรของหนูก็ใกล้พังแล้วโอเคดีกว่าของหนูตั้งเยอะของหนูไม่จะพังกว่าพี่อีก
ไปอยู่บ้านแสนสุขแล้วกันบ้านที่ออกแบบ
สุขโคตร อาเบะน้อย
ไม่ได้ใส่เสื้อม่วง
เฮ้ยหมู มา
อย่าฆ่าหมู ไม่ไม่ใช่หมูนะเออ
หมู
ไม่โคตรทำร้ายจิตใจ
หมูคือพี่แหละ
อ๋อเหรอ
ผู้ใหญ่มันจะพูดอะไรเสียงดัง
เย็ดพี่ มีควายว่ะ ควายคือโฟนนี่หว่าเย็ดพี่
อะไร
โอ้ย
ไอหมูอีกแล้ว จริงๆเนี่ย เดินมาดูดิหมู
อันนี้พี่ก็เจอควาย อันนี้พี่ก็เจอควายอ่ะ
โอเค รำคาญรำคาญ
อีสปาร์ตา
โอ้ยใครตี อย่าตีตีทำไมห่วยเอา
ไม่น้องกูจะตีโดนไหม ตีแหละเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
พี่เฟิ ร์ส
ชีวิต โอ้ยา
หนูไม่
<laughs> ชีวิตไม่เอาแล้ว
โอ้ยหนูแค่ดาบไม้ธรรมดาเอง
เฮ้ยเรามาแลกเปลี่ยนกัน น้องตบหนึ่งทีพี่ตบหนึ่งครั้ง
หนูไม่สนใจเรื่องไร้สาระบ้าบอคอแตกในการตีเตือนอะไรอย่างนั้นหรอก <laughs> เอ้า
น้องขโมยดินพี่น้องต้องโดนฆ่า
<laughs> กาชีพ
มึงตายมึงขโมยดินกูเหรอ มึงไหมกูจะขวดกูใช้เวลาตั้ง1 วิ
เดี๋ยวมันนี่กำลังจะเอาให้อุ้ยกาก
ต้องแลกด้วยความตาย
นี่มีสองอันด้วย
ไม่เอา
เอาพี่
เจ้าเอาดินกับกายข้าแล้วเจ้าดูถูกข้า
เอ้ย what the fuck
อย่า อยากฆ่าครับ
ไม่ อุ้ยโทษเว้ย
ฆ่ากูแล้ว
เออ
ฮะ
นี่ใช้ดาบอีก
สัตว์มึงฆ่ากูแล้ว
มา
มึงเจอกูกูยอมแพ้แล้วครับพี่ยอมแพ้แล้วครับ
ไหนไหนไหนจุดเกิดอยู่แถวไหนวะ เอาเตียงเอ้ยไม่ใช่ ไก่ อ้าวคนอยู่ไหนวะ เออ ไหนดูของนี่มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลยนะกูกลับไปกูจะทวงแค้นคืนนะ มึงรู้จัก
แคทคืออะไรอ่ะ
มึงรู้จัก
แคทคืออะไรพี่
เดี๋ยวมึงรู้จัก
มั่ว
First Slayer คืออะไร การแปลมันก็รู้แล้วมันคืออะไรอย่าเพิ่งใจเย็นๆอย่าใจเย็น
อ๋อนั่นไง มานี่มาหาเรา <laughs> จะทำอะไร
ๆอย่าเข้าไป กูเก่า
โอ้กูจะตายแล้วสัน <laughs> โอเค
พี่น้องเก่าอ่ะสัตว์ขาเก่าอ่ะ
อายอมตายตีซะ
เอาของมาให้หมด โอ้สบายจังเลย
อ้าวกำจุดเกิดอยู่ไหนวะ
ฮะ
เออไม่ใช่
มันอยู่ใน
พี่อยู่ไหนวะ
ถือว่าของทุกอย่างเป็น
แม่งพี่มาจากไหนอ๋อ
ของ โดเนทแล้วกันนะครับนะ เอาดาบมาไปนะ
ไม่น่าชวนเล่นไมน์คราฟเลย
เนี่ย
เดี๋ยวคลิปนี้จบแป๊บ14 นาทีได้สาระชี โอเคมารวมกันมาใกล้ๆมารวมกัน
รวมกันรวมกัน อะไร
มาจบคลิป
นะจบคลิปเหรอ
จะ15 นาทีแล้วเนี่ยมารวมกัน
สัก30ได้ไหม
เออบ๊ายบาย
บาย